ครับต่อไปเรามาดูช่องใหญ่ๆนะครับ ช่องใหญ่ๆที่คนเขามีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบกับช่องเราที่กำลังพัฒนา นี่แหละครับ เราจะทำยังไงให้ เราช่องเราเติบโตเหมือนเขา นะครับ ผมก็จะมี เคล็ดลับอีกเช่นเดิมนะนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้แบบช่องเราเติบโตได้เหมือนคนอื่นเขานะครับ ก่อนอื่นเลยนะนะครับ ทุกอย่างละ ที่เราจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยทุกอย่างนะ นะครับ ผมพยายามคือทำ character ตัวเองว่าเราจะแสดงหมายถึงว่าแสดงเราจะทำอะไรในเฟซเราจะทำอะไรในเพจอย่างเงี้ย อ่าบางเพจนะผมยกตัวอย่างเขาก็ เอาความถนัดของเขาอะเขาจะทำอะไร นะครับ อย่างเช่นคนถนัดกินข้าวเขาก็ทำคลิปกินข้าว บางคนถนัดเป็นครีเอเตอร์หรือแนะนำเขาก็ทำแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงล่ะ เราจะดังเหมือนช่องคนอื่นเขานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การสร้างโปรไฟล์เป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆ การตั้งชื่อก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆมือใหม่ครีเอเตอร์เลยนะครับ ใส่รูปตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อยืนยันตัวเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เอ ไอ เนี่ยอย่าลืมนะเขาเป็นระบบทุกอย่างนี่มันรวดเร็ว แค่เราสมัครแค่เราโพสต์แค่เราลงชื่อนี่เขาก็รู้แล้วว่า เราทำอะไรที่ไหนอย่างไร นะครับเขาไม่ได้ว่าให้คนอื่นมาตรวจสอบตรวจจับนะนะครับขณะเจ้าของบริษัทเขายังนั่งอยู่เฉยๆเลยใน Facebook เนี่ยเขายังรู้นะครับ อันนี้คือระบบ เอ ไอ เขามองอยู่แล้วว่า เราจะทำแบบไหนนะครับ กลุ่มแบบไหน แค่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ลงรูปลงคลิปอะไรทุกวันเนี่ยเขาก็จะ เอ ไอ เขาก็จะตรวจสอบ เขาก็จะจัดสรรหานะครับ แบ่งว่าเราจะทำอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นแล้วผมแนะนำคือสร้าง character ตัวเองออกมานะครับ เพื่ออะไรครับ สังเกตในช่องใหญ่ๆคนอื่นที่เขามีทำไมทำไมเพื่อนเขามีเยอะเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ สังเกตไหมแล้วและแล้วเวลาการทำคลิปเนี่ยมันจะมีช่องใหญ่ๆเขามารวมกันนะเพื่อนๆสังเกตไหม นะครับ ช่องเล็กมารวมช่องใหญ่ ช่องใหญ่อาจจะไปกับช่องใหญ่ประมาณนี้สุดท้าย เขา ก็เอาความรู้ตัวนี้มามาแชร์กันทั้งๆที่ทั้งๆที่ไม่ได้ไม่ใช่เนี่ยนะคือเขาพยายามคือเขาจะเกาะกลุ่มกัน เพื่อนๆคิดตามผมนะเขาพยายามจะเกาะกลุ่มกันเพื่อขยายฐานตัวเอง ฐานผู้ติดตาม อย่างเช่นฐานคนนี้มีคนติดตาม หนึ่งหมื่น อีกคนนี้หนึ่งแสน อีกคนนี้หนึ่งล้าน อีกคนนี้ ล้านกว่า เนี่ยเขาก็จะ เอาสามกลุ่มเนี้ยหรือว่าเยอะกว่านี้เนี่ย มาดึงเข้าหากัน คนนี้มีผู้ติดตามเยอะ คนนี้มีผู้ติดตามน้อยนะครับ พอถ่ายรูปรวมกันแล้วนะครับ วันนี้ไปกินข้าว วันนี้ไปทานข้าว สร้างกิจกรรมเนี่ย เขาก็แชร์หากัน พอแชร์หากันเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าเพื่อนทั้งหมดมีผู้ติดตามเนี่ย เขาก็จะลิงก์หากัน โดยอัตโนมัติ เพราะว่าอะไรครับ เอ ไอ เขามองแล้วว่า การมีส่วนร่วม นะครับ เขาสร้าง character เอ่อเขาเรียกว่าบ้านเราก็เรียกว่าดึงกัน ดันกัน นี่แหละครับ คือดันแล้วก็แชร์ เห็นไหมครับ เพจใหญ่ๆทำไมเขาถึงโต และเพจเล็กๆคือว่าเขาอยากดันกันขึ้นมา นี่แหละครับ เพราะว่า เขาเพจใหญ่ๆเขาเขาทำ character เขาได้แล้วเขาสร้างเป้าเป้าหมายของเขาได้แล้ว เขาสร้างกลุ่มเขาได้แล้ว นะครับ เขามีกลุ่มอะไรทุกอย่างเขาเพียบพร้อมหมด นะ ไม่ใช่เหมือนกับเราที่เรา กำลังทำกลุ่มเล็กๆ กลุ่มเล็กๆหมายถึงว่าเราทำด้วยตัวเอง เราสร้างด้วยตนเองนะ เราเรียนรู้ด้วยตัวเอง เราหากลุ่มเป้าหมายของเราเอง เอาง่ายๆคือเราเรียนรู้ไม่มีอาจารย์ไหน เราพยายาม ตรงไปตรงหน้าอย่างเดียว บางคนเป็นเพื่อนไต่เต้านะครับ มีอาจารย์นู่นนี่นั่นแนะนำนี่ก็ว่าไปอย่าง อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับว่าเราจะไปในทางทิศแบบไหนทิศทางไหนนะครับ ถ้าอันนี้ผมว่าถ้าเป็นช่องใหญ่ๆที่ผมแนะนำแบบนี้แหละ เขาก็จะทำแบบนี้นะทำไมเขาช่องเล็กเขาทำไมโตเร็วๆวะ นี่แหละเขาพยายามเขาไปแชร์กัน แล้วก็แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ถ่ายรูปรวมกันทำกิจกรรมร่วมกัน เอ ไอ เขาก็จะมองเราว่ากลุ่มเป้าหมายของเขานะ เออ คนนี้แสดงว่ามี character คล้ายๆกับคนนี้ คนนี้แสดงว่ามี character คล้ายๆกับคนนี้ เนี่ยเขาพยายามหาเกาะกลุ่มกัน นี่แหละเขาก็เลยโตโตเร็ว มาเปรียบเทียบกับเราล่ะ เออ สังเกตไหมเพื่อนๆก็ลองคิดตามผมนะ เราเนี่ยไม่รู้อะไรเราก็พยายามทั้งกินข้าว ทั้งทำคลิป ทั้งนู่นนี่นั่น นะครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างเราเราไม่พร้อมเพรียงกัน เออเราจะลงได้ไงวะ นอกจากเราไปทักทาย ติดตามด้วยนะ ติดตามกลับด้วยนะ ทักทายแล้วนะ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเย็น ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน มันก็ไม่ได้เติบโต ตื่นขึ้นมาก็เจอละคนนี้ ตื่นขึ้นมาก็เจอละคนนี้ บางคนก็ติดตามแล้ว ติดตามกลับด้วยนะ ทักไปแล้ว ตื่นขึ้นมายกเลิกอีก มันก็ไม่ได้เกิดอะไรมากมาย สุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่จุดๆเดิม ตื่นขึ้นมาคนยังติดตามอยู่ห้าคน มีเพื่อนอยู่ห้าคน ก็ยังมีเพื่อนอยู่ห้าคน พอหนึ่งเดือนผ่านไป เอ้า ทำไมคนนี้ เติบโตได้เร็วจัง ได้สร้างรายได้ได้แล้ว ทำไมเรายังอยู่เหมือนเดิม อีกคนนี้เขาทำอะไรเขายังไปได้สูงกว่าเรา นะครับ คนที่ไปได้ก็ไปได้ นี่คือผมเปรียบเทียบระหว่าง คือนี่แหละ ถ้าเรา ดูวิดีโอหรือการแยกแยะออกเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันกลุ่มเรา เราเองเนี่ย เพจ เพจเราให้โตเหมือนกลุ่มใหญ่ๆเขา อันนี้เป็นเทคนิคนะ เรียนรู้เอง ทำเองนะครับ ก็เราไปเกาะกลุ่มเขาสิ ที่ผมบอกเนี่ย เกาะกลุ่มมันไหนพี่ เพจใหญ่ๆที่เขาน่ะ ที่เขาคอมเมนต์หรือเขาใต้โพสต์ใต้ภาพคอมเมนต์อะไรทุกอย่างที่เขาโพสต์น่ะ คลิปดังๆนะ ที่ เอ ไอ เขาส่งมาให้เราดูนะ เราไปคอมเมนต์เลย แล้วก็ไปกดแชร์เขา แล้วกดติดตาม นี่แหละ อ่า นี่แหละเขาเรียกว่าดันเล็กๆ ไม่ได้ดันใหญ่ เขาเรียกว่าเปิดช่องกลุ่มเป้าหมายเรา เห็นไหมครับ อย่าไปปิดกว้าง อย่าไปปิดนะ โอ้ยว่าโปรไฟล์ของเราต้องมีของเราคนเดียว อย่า อย่าให้คนอื่นแชร์ ไม่ใช่คุณต้องลดคำว่า อ่า แชร์ให้คนอื่นดู อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแชร์แล้วเขาจะได้ ไม่ใช่นะ นะครับ ผิดกฎเลย เราแชร์เขาได้ เราได้ เขาก็ได้นะ เพื่อนๆ มันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เราแชร์เขาก็ได้ เราไม่ได้อะไรนี่ เนี่ยบางคนคิดผิดนะ อ่า เขา Facebook เขา เอ ไอ เนี่ยเขามองแล้วว่าความการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญ การแชร์ความรู้ หาประสบการณ์ใหม่ๆ การแชร์ความรู้แชร์กันทั่วโลก มันเป็นยิ่งดี ไม่ใช่ว่าเราจะปิดกั้นแค่ว่า หน้าโปรไฟล์เราไม่ต้องแชร์ให้คนอื่นมานะ สังเกตลองไปดูในประสิทธิภาพของเพจก็ได้ ประสิทธิภาพข้างในนะ มันจะมีว่าคุณแชร์เท่าไหร่ คุณดูวิดีโอเท่าไหร่ประมาณนี้ มันจะมีหมดเลย นี่แหละคือ คือ เอ ไอ เขามองแล้วว่า ถ้าคุณทำตามพวกนี้ได้เนี่ย มันก็เติบโต ไม่งั้นเพจใหญ่ๆเขาจะเอาคนเล็กๆดันขึ้นไป ให้มันเติบโตได้เร็ว อ่า ถ้างั้นเรา ผมเลยบอกว่าการทำเพจเนี่ย ผมเลยบอกว่าถ้าเราลดทิฐิ เราลด อ่า กฎของตัวเองที่มีอ่ะ เราไม่ต้องไปดูเพื่อน อ่า เราลงวิดีโอไปนะครับ อย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปดูคนอื่น อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ อืม เทคนิคเขาก็บอกแล้วว่าไปดูคนอื่นให้จบ คอมเมนต์เพื่อน ใต้ภาพ ใต้โพสต์ ใต้นู่นนี่นั่น ทำทุกอย่างเหมือนเขาที่คนอื่นทำ แค่นี้คุณก็ได้แล้ว ไม่ใช่ว่า โอ๊ย ลงโพสต์ไปเดี๋ยวคนจะมาดูเอง ไม่ใช่ ผิดเลย นะ ลงไปทำไมไม่มีคนดู ตั้งคำถามตัวเอง อ่า มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ส่วนตัว อันนี้เป็นสาธารณะ อ่า เราลงเสร็จ เราไปดูเขาเนี่ยได้แน่นอน อันนี้ครีเอเตอร์มือใหม่ ลองไปทำดู ยิ่งดูไลฟ์สดเพื่อนยิ่งดี ยิ่งเพราะว่าอะไรครับ Facebook เขาจะมองว่า เออ คนนี้มีปฏิสัมพันธ์ คนนี้ เอ่อ สามารถจะสร้าง character ได้เร็วขึ้น ประมาณนี้นะ เพื่อนๆ อย่าไปปิดกั้นตัวเอง ถ้าคุณปิดกั้นแสดงว่าคุณไม่ทำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีแต่อยากได้อย่างเดียว นี่แหละ กฎของเขาคือว่าสาธารณะ การมีส่วนร่วม การเข้าไปทักทาย การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้โอเคเลย เพจคุณเติบโต ถ้ายิ่งดีเนี่ยคุณไปดูเพจใหญ่เขาเนี่ย เขาดันกัน เขาดูกัน อ่า ถ้าคุณอยากดัง ถ้าคุณเนี่ย ที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยนะครับ ดูเลยแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์ นี่แหละแชร์มันจะแชร์ประสบการณ์หมายถึงว่าเราไปเกาะกลุ่มเราเอาเพื่อนเขาพอเขาเอาเพื่อนเรา นี่ไงมันก็ได้ไงนะครับ ถ้าอยากได้มากกว่านั้นเราก็ไปดูแล้วก็ไปทักทายแล้วก็ไปดูโปรไฟล์เขาแค่นั้นเองและการมีส่วนร่วมมันก็ได้ได้หลายอย่างนี่แหละเขาบอกว่าทำไมช่องใหญ่ๆเขา เขาสร้าง character และเขา เอ ไอ เขามองว่าช่องมันใหญ่มันเติบโตได้เร็วนะครับ ช่องใหญ่ก็ช่างมีสูงก็ยิ่งมีหนาว เพื่อนๆลองดูนะ แล้วทำไมช่องเล็กทำไมเราจะเติบโตไม่ได้นี่แหละ เอ ไอ เป็นสิ่งที่เขาตรวจสอบเรา นะครับทำยังไงช่องเราจะโตเหมือนเขาได้ นะเราค่อยๆ ดูค่อยๆศึกษาดูนะเพื่อนๆนี่ได้แน่นอนเข้าไปดูคลิปเข้าไปดูนู่นนี่นั่นของเขา ผมว่าได้แน่นอน นะครับอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะเพื่อนๆลองดูนะ นะคลิปนี้นะครับ